<chuckles> วัน วันคิดแล้ววันก็ โอ๊ย <chuckles> <chuckles> สี่หมื่น วิว <chuckles> คลิปออกอากาศเมื่อวาน มีคนดู สี่หมื่น วิว <chuckles> ภาพคลิปคืออะไร จับกล้องไว้ที่หัวค่ะ หัวใครไม่รู้ คือชีวิตเราน่ะ คือชีวิตเรา ตื่นเช้ามา ป้า ๆ ขออนุญาตเด้อ ขอถอนผมหงอกป้าหน่อย ขออนุญาตทำคลิปด้วยไม่เห็นหน้าป้าหรอก ตั้งกล้องมุมสูงค่ะ ไม่พูดอะไรสักคำทุกคน ตั้งชื่อคลิปว่า ถอนผมหงอกเยอะมาก หงอกทั้งหัว ถอนมันเลย <chuckles> ป้าอ้อย สี่หมื่น วิวอะ คลิปออกอากาศเมื่อวานน่ะ ดูดิป้าอ้อยไปตั้งกล้องเยอะแยะมากมาย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไกลไกล ป้าสุก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทะเลหน้าดำเลย คลิปถอนผมหงอก สี่หมื่น วิว ทั้งคลิปเห็นแค่หัวคน แล้วก็เห็นแค่มือ มือแทรกแทรกผมแบบนี้ แล้วก็มีแหนบค่ะ ถอนผมหงอก ไม่พูดอะไรสักคำค่ะ ถอนผมหงอก คลิปยาว สิบเอ็ด นาที มีคนดู สี่หมื่น วิว คลิปบีบสิว <laughs> สามแสน วิว โอ้ my god ทุกคนไปกดตามเด้อ มันเป็นภาพที่น่าเกลียดมาก วันไม่ โอ๊ย วันจะ วันจะอ้วก <chuckles> ทุกคนวันไม่แนะนำให้ทำนะ แต่วันจะบอกว่ากลุ่มคนที่ดูคลิปแบบนี้มี สามแสน วิว เป็นภาพที่สยดสยองมาก บีบสิว อ่า ตัดเล็บขบ คือป้าหนิงน่ะแกพูดว่าแกชอบดู แล้วแกบอกว่าไปทำไปดูเถอะคนดูเป็นแสน วันก็เลยมาเพิ่งมากดหาวันนี้แหละ ตัดเล็บขบ อุ๊ย ภาพมันน่ากลัวมากทุกคน อืม วันไม่แนะนำให้ทำนะ สองแสน วิวทุกคน คิดดูว่าเราน่ะ โอ๊ย กว่าจะสร้างคลิปได้แต่ละคลิป บางคนนะออกไปถ่ายคลิปทั้งวันทั้งคืนทุกคน คือบางทีเราคิดเยอะไปค่ะ บางทีคนดูเนี่ยมันมีกลุ่มอยู่แล้ว ทุกคนคิดดู แล้วนึกภาพตาม วันไม่สามารถเอาคลิปขึ้นมาให้ทุกคนดูได้จริงๆ เพราะวัน วันเป็นคนไม่ดูคลิปแบบนี้ วันสามารถอ้วกได้นะคะ แล้วภาพปกคลิปคือถอนผมงอก บีบสิว ตัดเล็บขบ โอ๊ย คนดูพยาธิเป็นล้าน อ่ะดูเนี่ย เห็นไหม คือ กลุ่มแปลกๆอะมีเยอะทุกคน กลุ่มแปลกๆมีเยอะ แต่ภาพ อ่า แต่ภาพ แต่คลิป อ่า ทำเล็บขบกับถอนสิว เอ่อ ถอนสิว บีบสิวต้องระวังนะคะ เป็นภาพที่ ที่ YouTube เขาตรวจสอบ สมมุติว่าเรามีคนกดติดตามอยู่แล้วเกิน หนึ่งหมื่น คน เราทำได้ค่ะ แต่คนที่เพิ่งเปิดช่องใหม่ๆ แล้วไปทำคลิปตัดเล็บขบเลย ไม่มีคนดูเรานะคะทุกคน ไม่มีคนดูเราค่ะ เพราะว่า เอ่อ YouTube ปิดกั้นการมองเห็น ช่องใหม่จะถูกตรวจสอบเยอะมาก แล้วการตรวจสอบมันมาเข้มงวดเมื่อ สองสาม ปีนี้แหละ เมื่อก่อนมันไม่ได้เข้มงวดนะคะ เมื่อก่อนมันไม่ได้เข้มงวดเท่านี้ กว่าที่เราจะ ผ่านการถูกตรวจสอบจน จนเราผ่านทุกอย่างได้มันก็ยากมากทุกคน แต่ว่าคลิปแบบนี้คนดู คลิปแค่นี้พอ เดี๋ยววันทำตัวอย่างให้ดู เพ้นเล็บ เห็นแค่มือแค่นี้ค่ะ ดูมือ ดูมือกรรมกรของวันด้วยนะคะ แล้วก็เห็นการเพ้นเล็บค่ะ เรารู้จักกับช่างทำผมนะคะ เราก็ไปบอกขอเขาเลยค่ะว่า น้องพี่ขอมาถ่ายรูปตอนที่น้องเพ้นลูกค้าได้ไหม ขอวันละหนึ่งคลิป หรือวันนี้เราไปมีลูกค้าสิบคนเราถ่ายไว้เลยค่ะสิบคลิป แค่เห็นการเพ้นเล็บค่ะทุกคน คลิปแบบนี้น่ะ มันจะสร้างเงิน สร้างเงินให้กับเรา แต่คลิปที่เราเป็นป้าเหนื่อยๆและลุงเหนื่อยๆ สวัสดีครับ มื้อนี้มากินลาบปลาดุกนำกันเด้อครับ คนที่เขาทำแล้วมีคนดูคือคนที่เขาทำคลิป ทำช่องตั้งแต่ ห้า ปีที่แล้วค่ะ แต่คนที่เปิดใหม่ๆทุกวันนี้ มัน มันมีคู่แข่งเยอะมาก เพราะใครๆก็คิดว่า เอ้ย เหมือนกับการทำช่อง YouTube มันง่ายเนาะ เขาก็คิดแบบนี้ค่ะ แล้วสำหรับเราล่ะ สำหรับเราล่ะ เรา